การศึกษาเป็นเรื่องใหญ่และสำคัญยิ่งของมนุษย์ คนเราเมื่อเกิดมาก็ได้รับการสั่งสอนจากบิดามารดา อันเป็นความรู้เบื้องต้น เมื่อเจริญเติบใหญ่ขึ้นก็เป็นหน้าที่ของครูและอาจารย์ สั่งสอนให้ได้รับวิชาความรู้สูง และอบรมจิตใจให้พร้อมด้วยคุณธรรม เพื่อจะได้เป็นพลเมืองที่ดีของชาติสืบไป
เรียนดี
มีวินัย
ฝ่ายกีฬา
รักษาวัฒนธรรม ประวัติโรงเรียนเชียงคาน โรงเรียนเชียงคาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเลยหนองบัวลำพู สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ สี่สิบแปด หมู่ สอง ถนนศรีเชียงคาน อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย บนพื้นที่ สิบแปด ไร่สองงาน สิบหก ตารางวา ดำเนินการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก เป็นโรงเรียนประจำอำเภอแห่งแรกในจังหวัดเลย เปิดทำการสอนเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม อาศัยโรงเรียนบ้านเชียงคานวิจิตรวิทยาเป็นสถานที่ดำเนินการ ต่อมาทางราชการจึงได้จัดสรรงบประมาณสร้างอาคารถาวรให้หนึ่งหลัง เป็นอาคารไม้ชั้นเดียวแบบปั้นหยา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ได้รับอนุญาตให้ขยายห้องเรียนถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยเปิดชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ตามหลักสูตรมัธยมศึกษาตอนปลายจนถึงปัจจุบัน ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญา นารานัง รัตนัง หมายถึง มนุษย์ประเสริฐสุดด้วยปัญญา คติพจน์ประจำโรงเรียน เรียนดี มีวินัย ฝ่ายกีฬา รักษาวัฒนธรรม วิสัยทัศน์โรงเรียนเชียงคาน พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพมาตรฐานสากล บนพื้นฐานความเป็นไทยยุคใหม่อย่างยั่งยืน ตราประจำโรงเรียน พระธาตุสีสองรัก เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดเลย ปลาบึกและลำน้ำโขง หมายถึงโรงเรียนตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงมีแหล่งปลาบึก รัศมีหมายถึงการศึกษาทำให้คนรุ่งโรจน์ ต้นสักหมายถึงความแข็งแกร่งและมีคุณค่า ความหมายรวม นักเรียนโรงเรียนเชียงคาน มีความเข้มแข็งประดุจดังปลาบึก เยือกเย็นประดุจสายน้ำโขง รักใคร่ปรองดองกัน มีคุณค่าดั่งไม้สัก การศึกษาเล่าเรียนให้เกิดความรุ่งโรจน์ สีประจำโรงเรียน กรมท่า เหลือง สีกรมท่าหมายถึงความหนักแน่นเข้มแข็งอดทน สีเหลืองหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง พันธกิจ หนึ่ง พัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีสมรรถนะตามหลักสูตรสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรมาตรฐานสากล และมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สอง สร้างโอกาสและความเสมอภาคให้แก่ผู้เรียนทุกคน ให้ได้รับบริการทางการศึกษาอย่างทั่วถึง และส่งเสริมความเป็นเลิศของผู้เรียนให้เต็มตามศักยภาพ สาม ส่งเสริมผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความเชี่ยวชาญในการจัดการศึกษา สี่ จัดการศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตบนพื้นฐานความเป็นไทยสู่อนาคต ห้า พัฒนาสถานศึกษาให้มีความปลอดภัย และจัดการศึกษาโดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัล หก ประสานความร่วมมือระหว่างสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน เครือข่ายทั้งในและต่างประเทศ คณะผู้บริหารโรงเรียนเชียงคาน นายพยุงโพชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนเชียงคาน นายนฤทธิ์โทคำเวช รองผู้อำนวยการโรงเรียนกลุ่มบริหารงบประมาณและอำนวยการ นายธรรมรัตน์ จิตประเสริฐ รองผู้อำนวยการโรงเรียนกลุ่มบริหารวิชาการ นางสาวชิโรบลวันธนะ รองผู้อำนวยการโรงเรียนกลุ่มบริหารงานบุคคลและบริหารทั่วไป บุคลากรของโรงเรียนเชียงคาน เป็นข้าราชการครูจำนวน เจ็ดสิบสาม คน พนักงานราชการ สาม คน ครูอัตราจ้าง สอง คน ครูชาวต่างชาติ หก คน เจ้าหน้าที่สนับสนุนการสอน สี่ คน ลูกจ้างประจำ หนึ่ง คน ลูกจ้างชั่วคราว สิบ คน รวมบุคลากรทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสาม คน จำนวนนักเรียนโรงเรียนเชียงคาน ปัจจุบันในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนเชียงคานเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ มีจำนวนนักเรียน หนึ่งพันเจ็ดร้อยหนึ่ง คน จำแนกเป็นชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน หนึ่งพันสิบห้า คน ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน หกร้อยแปดสิบหก คน หลักสูตรและแผนการเรียน โรงเรียนเชียงคานจัดหลักสูตรห้องเรียนทั้งหมด สี่สิบสาม ห้องเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ระดับชั้นละ เก้า ห้องเรียน แบ่งเป็น ห้องเรียนพิเศษ Mini English Program ห้องเรียนเน้นวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ห้องเรียนเน้นภาษาจีน ห้องเรียนเน้นภาษาอังกฤษ ห้องเรียนเน้นการงานอาชีพ และห้องเรียนเน้นความสามารถฟุตบอล ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ระดับชั้นละ หก ห้องเรียน แบ่งเป็น แผนการเรียนวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ แผนการเรียนภาษาจีน แผนการเรียนภาษาอังกฤษ แผนการเรียนการงานอาชีพ และแผนการเรียนความสามารถฟุตบอล นวัตกรรมการบริหารจัดการโรงเรียนเชียงคาน โรงเรียนเชียงคานบริหารจัดการภายใต้นวัตกรรม รูปแบบการบริหารสถานศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ ซี เค เอส Model The Model of Administration for Excellence of Chiangkhan School C. Competency สมรรถนะเป็นฐาน K. Knowledge บนฐานความรู้ S. Success มุ่งสู่ความสำเร็จ จากความทุ่มเทแรงกายแรงใจของผู้บริหาร คณะครูและบุคลากรของโรงเรียนเชียงคาน ตลอดจนการมีส่วนร่วมของผู้ปกครองนักเรียน ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนเชียงคาน สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนเชียงคาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำพู และหน่วยงานอื่นๆ ทำให้โรงเรียนมีผลการปฏิบัติงานที่โดดเด่น นำมาซึ่งรางวัลและความสำเร็จที่ภาคภูมิใจ ได้แก่ รางวัล ไอ คิว เอ Award ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นางจริยาศรีขันซ้ายรางวัลครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีจังหวัดเลยระดับชมเชยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครูโรงเรียนเชียงคานได้รับการเชิดชูเกียรติรางวัลครูดีศรีเมืองเลย นายบัญชาการอภัยสอน นายกฤตพจน์อ้นคงนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าและนางสาวทิตยภาสาวรก นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ นักเรียนตัวแทนเข้าร่วมงานมหกรรมสิ่งประดิษฐ์ ไอ ซี ที ของนักเรียนไทย และนักเรียนญี่ปุ่น โดยได้รับโล่พร้อมเกียรติบัตรในระดับนานาชาติ ณ โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์เชียงราย จังหวัดเชียงราย กิจกรรมงานมหกรรมวิชาการห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองโครงงานคณิตศาสตร์ Mathematics Project และยังได้รับรางวัลเหรียญทองสี่รายการเหรียญเงินหนึ่งรายการ และเหรียญทองแดงหนึ่งรายการ นางสาวสุภัสสรขันธนะ นางสาวกฤชกรมีการละ และนางสาววรัญญา สวัสดี ได้รับรางวัล Popular View Award ระดับประเทศ การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ดาว ซี เอส ที Award สองพันยี่สิบสอง เป็นตัวแทนเข้าแข่งงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ ได้รับรางวัล รองชนะเลิศอันดับที่สองการแข่งขันวรรณกรรมพิจารณ์ม หนึ่ง ถึงม สาม รองชนะเลิศอันดับที่สองการประกวดละครคุณธรรมม หนึ่ง ถึงม หก เหรียญทองอันดับสี่การแข่งขันพูดภาษาอังกฤษม สี่ ถึงม หก รองชนะเลิศอันดับที่สองการประกวดละครคุณธรรมม หนึ่ง ถึงม หก และยังได้รับรางวัลเหรียญทอง ยี่สิบ รายการเหรียญเงิน เจ็ด รายการ และเหรียญทองแดง สาม รายการ นางสาววรรณพัฒน์เจริญใจได้รับคัดเลือกเข้าร่วมสภานักเรียนระดับประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การแข่งขันกีฬานักเรียน นักศึกษาแห่งชาติรอบคัดเลือกตัวแทนจังหวัดเลย ชนะเลิศฟุตซอลชาย สิบแปด ปี ชนะเลิศฟุตบอลชาย สิบแปด ปี ประเภทกรีฑาได้รางวัล แปด เหรียญทอง ห้า เหรียญเงิน และ สี่ เหรียญทองแดง รางวัลชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลรายการเลยพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบสอง การแสดงแสงสีเสียงเล่าขานตำนานเมืองเชียงคานในพิธีเปิด หนึ่งร้อยสิบสอง ปีอำเภอเชียงคาน การปฏิบัติที่เป็นเลิศการรักษาวัฒนธรรมรำเบิงโขง และทั้งหมดนี้ คือครอบครัวโรงเรียนเชียงคาน ภายใต้รั้วกรมท่าเหลือง ความสำเร็จของการจัดการศึกษา ที่แสดงถึงศักยภาพของผู้เรียน ที่มุ่งเน้นให้นักเรียนโรงเรียนเชียงคานเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม และความเป็นไทย เป็นทรัพยากรที่มีคุณภาพของสังคมและพลโลก ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่โรงเรียนเชียงคานค่ะ